ก็ตอนนี้หมดเวลาของพีทีแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานต่อ
ไปไหนฮะ
แต่พี่มีงานเก็บตะไคร่น้ำแล้วกวาดถนนครับ
มีใครไปส่งไหมฮะ
ทำไมครับ
จะไปส่ง
อุ้ยตายแล้ว
เอา
เป็นหรือเปล่าเนี่ย เป็นหรือเปล่าจะไปส่งพี่อะ
อย่าแซวกัน
เป็น
พอพี่เห็นนี่แล้วพี่ก็เริ่มรู้สึก
ชอบใช่ไหม
รู้สึกชอบ
แหมตัวเอง ครับผม ไม่ใช่นะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้จัดงานนะครับพี่ป้อมซ่านะครับ รวมถึงพี่ๆทุกคนเลยนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ใจจริงทีอยากจะลงไปกราบเท้าทุกคนเลยนะครับ เพียงแต่ว่าไม่รู้เท้ากี่คู่เยอะเหลือเกิน อาจจะกราบไม่หมดวันนี้นะฮะก็ ต้องขอขอบพระคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีความดีความชอบตรงไหนเนี่ยวันนี้ขอยกให้กับน้องๆทั้ง6คนขอเสียงปรบมือดังๆน้องๆด้วยครับ ครับผมเดี๋ยวทีจะไปแล้วนะฮะถ้าเกิดแฟนๆอยากจะตามจะลุกตามไม่ต้องนะครับเดี๋ยวอยู่กับน้องๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมกลัวน้องๆจะเหงานะครับครับผมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่น้องๆด้วยนะครับพี่ๆทุกคน
พี่ๆหน่อยครับ
ขอบคุณครับ